สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ Mang channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mang channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวไม้กันสั่นยี่ห้อ Gimbal L ศูนย์แปด นะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทนะครับที่ผมซื้อมาราคาอยู่ที่ห้าร้อยสิบสามบาทนะครับพร้อมส่งนะครับ นี่ครับตัวมันนะครับ ไม้ไม้กันสั่น ไม้กันสั่นในตัวนี้มันจะมีพร้อมกับไม้เซลฟี่ในตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นทั้ง ไม้กันสั่น ไม้เซลฟี่แล้วก็ขาตั้งกล้องในตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดู วิธีการใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการใช้งานของมันก็คือ เวลาเราจะถ่ายรูปหรือว่าจะถ่ายวิดีโอ มันมัน นี่ครับ มันจะมีตัวล็อก ฝั่งนี้นะครับให้เราหมุน ก่อนนะครับก็แล้วก็ เอา เอาออกมาตามที่เราต้องการนะครับสมมติว่าผมต้องการแค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็ล็อก โอเค ในตัวนี้นะครับ มันสามารถยืดเป็นไม้เซลฟี่ได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ส่วน การเป็นขาตั้งกล้องนะครับ ข้างล่างนะครับมันจะมี ขาอยู่สามก้านนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะครับนี่ครับ อ่า นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ขาตั้งกล้องให้เรา ถ่ายวิดีโอง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องซื้อขาตั้งกล้องมาโดยเฉพาะเลยนะครับในตัวนี้มีทั้ง สามอย่างในชุดเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานของมันครับตัวนี้มัน ในตัวนี้นะครับเวลา เราจะเปิดใช้งานนะครับ ข้างๆมันจะมีตัวนี้ครับปุ่ม เล็กๆนะครับ ให้เรากดตรงนี้ ให้มันขึ้นไฟอ่าเห็นไหมครับให้มันขึ้นไฟสี สีเขียวนะครับ อ่า มันก็ ใช้งานแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ โทรศัพท์ดูนะครับ อ่าสมมุตินะครับเพื่อน สมมุติว่าเราต้องการล็อกไม่ให้มัน หมุน เราก็ ล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวล็อก ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับถ้าเราล็อกมันก็จะไม่หมุนแล้วนะครับ สมมติว่าเราไม่ต้องการล็อกแล้วก็แค่ปลดล็อกเห็นครับ นี่มันก็จะหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่โทรศัพท์ให้ทุกคนดูนะครับ ครับที่ใส่โทรศัพท์นะครับ มันก็จะอยู่ข้างหน้านี้ครับให้เราเปิด นี่ครับ เปิดตรงนี้นะครับ วิธีการใส่ครับให้เราใส่ อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราเปิดใช้งานครับ กดปุ่มสีเขียวเมื่อกี้เองนะเมื่อกี้นะครับนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับ กดปึ๊บหนึ่งสองสามโอเคตอนนี้ก็เปิดใช้งานแล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้มัน อยู่ให้มันให้โทรศัพท์ของเราเอียงไปทางไหนให้เรากดปุ่มที่ ปุ่มเปิดปุ่มปิดเมื่อกี้ครับ กดหนึ่งครั้งครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะหมุนนะครับ กดอีกครั้งครับ มันก็จะหมุนตาม เข็มนาฬิกานะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ สมมติว่าเราต้องไม่ต้องต้องการแนวตั้งนะครับ กดอีกครั้งครับ ปึ๊บอ่ามันก็จะหมุนตามที่เราต้องการนะครับอ่า เห็นไหมครับ เราจะหมุนไปไงมันก็จะอยู่ อย่างนั้นนะครับ สมมติว่าเราต้องการ อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ล็อกนะครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ มันก็จะไม่ใช้งานนะครับ อ่า อันนี้ ก็อยู่ที่เรานะครับเราต้องการแบบนี้ครับ ถ้าเราต้องการให้มันหมุนอ่าแล้วก็ กดล็อกอ่าแค่นี้ก็ใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูคุณภาพของมันนะครับว่าจะดีอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับไปดูครับเดี๋ยวผมจะ ลองวิ่งดูนะครับ เดี๋ยวใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ อีกอย่างนะครับ ในตัวนี้นะครับ มันจะมีรีโมทนะครับนี่ครับรีโมทชัตเตอร์เราสามารถ บลูทูธกับเครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็กดเอาไว้ถ่ายรูปได้นะครับเห็นไหมครับ ราคาก็คุ้มนะครับมีครบทุกอย่างครับ เวลาถอดออกก็ถอดอย่างนี้ครับ นี่ครับ เวลาใส่ก็ใส่ปุ๊บเสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะครับให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมใช้เครื่องเก่านะครับโอเคนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเดินเร็วแล้วก็ลองวิ่งดูนะครับว่า มันจะสั่นได้มันจะกันสั่นได้จริงหรือเปล่านะครับไปครับ นี่ผมเดินนะครับเดินปกตินะครับ ลองวิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองวิ่งอีกครั้งนะครับ มาดู การ ใช้งานของมัน เดี๋ยวผมจะวิ่งอีกครั้งนะครับไปครับ โอเคครับ หลังจากที่ผม ลองวิ่งมาเมื่อกี้นะครับก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่มันก็ยังมีสั่นอยู่บ้างนะครับ แล้วก็เท่ากับราคาของสินค้านะครับ แต่ก็ยังดีเอาไว้ใช้งานได้นะครับ นี่ครับราคา ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ วิธีเก็บก็ง่ายๆครับ เรา เราหมุนแล้วก็นะครับ ปิดเปิดปิดได้นะครับนี่ครับ กระทัดรัดดีนะครับใส่กระเป๋า สะพายแล้วก็ง่ายครับ แล้วก็ ล็อกโอเค แค่นี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันหมุนนะครับเราก็ล็อกตรงนี้นะครับ โอเคตอนนี้เห็นไหมครับ ไม่หมุนแล้วนะครับ ครับสำหรับใครที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mang Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ